กฏแห่งกรรม เรื่อง เจริญเมตตาแก้ไขปัญหาชีวิต การเจริญเมตตา คือการฝึกตัวเองให้ใจมีความเมตตาเกิดขึ้น ใจร่มเย็นเป็นสุข แล้วความเมตตานี้ ก็เอามาทำสมถกรรมฐานได้อีกด้วย การเจริญเมตตาไปเรื่อยๆนั้น อาจจะบริกรรมกำกับลงไปด้วยก็ได้ อย่างเช่นว่า เมตตาคุณังอรหังเมตตา เตือนใจตัวเองไป มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็แต่งบทภาวนาให้พวกเราได้ระลึกถึงความเมตตา ซึ่งก็มีอยู่บทหนึ่ง บริกรรมแล้วจิตใจร่มเย็นดี บอกต่อได้ก็คือ พุทธเมตตังจิตตังมะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธรรมะเมตตัง จิตตังมะมะ ธรรมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตตัง จิตตังมะมะ สังฆสังฆานุภาเวนะ ถ้าฟังบทนี้ดีๆ จะมีลักษณะของความมีจังหวะที่ดีทีเดียว ใช้บริกรรมดีมาก การที่มีคำบริกรรมแล้วเป็นจังหวะจังหวะ ก็จะเกิดสมาธิได้ดีทีเดียว แล้วจะพ่วงด้วยความเมตตาเข้าไปอีก เตือนตัวเองให้ระลึกถึงความเมตตาอย่างนี้ พอจิตรวมลงไป ก็จะเรียกได้ว่า เมตตาเจโตวิมุตติ คำว่าเจโตวิมุตติก็คือจิตเข้าฌานนั่นเอง ถ้าปัญญาวิมุตติ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่ได้เรื่องของฌาน แต่เวลาบรรลุมรรคผล มันมีทั้งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ คือมีทั้งสมาธิทั้งปัญญาทำงานร่วมกัน ถ้าเราต้องการให้จิตของเราร่มเย็นเป็นสุข มีเครื่องอยู่ที่เป็นสุข แทนที่จะมีเครื่องอยู่ที่วุ่นวายเร่าร้อน อย่างทุกวันนี้ เราก็เจริญเมตตาเนืองๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแจกแจงอานิสงส์ของความเมตตาเจโตวิมุตติไว้ หลายอย่างด้วยกันเช่นตื่นอยู่ก็มีความสุข หลับอยู่ก็มีความสุขหน้าตาผ่องใสผิวพรรณผ่องใส อย่างคนที่มีจิตใจไม่ดีพวกมีกิเลสแรงๆหน้าตาจะไม่ผ่องใส ถึงจะเมคอัพอย่างไรดูอย่างไรก็สกปรกอยู่ดี แต่จิตที่มีสมาธิก็เกิดจากความเมตตา ผิวพรรณมักจะมีความผ่องใส ผิวนวลผ่องออกมาจากข้างใน แล้วท่านยังบอกว่า ผู้ที่เจริญเมตตาเนืองๆ จะไม่ตายด้วยศัตราอาวุธยาพิษ หรือแม้แต่ไฟอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่เจริญเมตตาเฉยๆแล้วจะเป็นนะ อันนี้ต้องเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ ถ้าเมตตาเฉยๆก็ยังโดนเอาตัวไม่รอด ยังมีเมตตาไม่เพียงพอ ถ้าเมตตาจนถึงจิตรวม รวมสว่างลงไปตรงนี้ปลอดภัย มีพลังงานที่จะคุ้มครองตัวเอง อย่างบางคนทุกวันนี้มีไสยศาสตร์กันใช้พลังไสยศาสตร์ทำร้ายกัน ถ้าเราเจริญเมตตาเจโตวิมุตติจิตจะสว่างผิวพรรณวรรณะก็สว่างไสวไปหมด สิ่งที่ไม่ดีจะมากระทบมันก็จะสะท้อนกลับ เราไม่ต้องทำอะไรมันจะสะท้อนออกไปเอง เราไม่ตายด้วยศัตราวุธอาวุธของมารทิ่มแทงมาสะท้อนออกไปหมด ผู้ที่เจริญเมตตาเนืองๆมักจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตัวอย่างผู้คนที่มีความเมตตา อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สัตว์ยังรักเลย อย่างสัตว์ที่ว่าร้ายๆ เมื่อพบมนุษย์ที่เป็นผู้มีจิตใจเมตตาอยู่ สัตว์เหล่านั้นก็จะไม่ทำร้าย ยกเว้นสัตว์ที่มันบาดเจ็บมันถูกคนทำร้ายมาจนฝังในจิตใจ พวกนี้ ถึงเจอคนที่มีเมตตามันก็อาจทำร้ายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสัตว์ทั่วๆไป เราเห็นมันเราเมตตาต่อมัน มันก็เมตตากับเราเช่นกันเป็นมิตรกับเรา เรื่องนี้เคยมีพระหนุ่มรูปหนึ่งท่านนั่งอยู่มีงูเห่าตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาหาอะไรกินอยู่ตรงเท้าของท่าน มุดไปมุดมา ท่านนั่งเก้าอี้อยู่ที่ริมสนามหญ้า งูตัวนั้น ไม่รู้สึกว่าพระรูปนั้น ท่านเป็นพิษเป็นภัยกับมันเลย มันก็ไม่ชูหัวแผ่แม่เบี้ยอะไรออกมา มันก็หากินของมันไปเรื่อยๆสบายๆ ต่างคนต่างก็มีความสุข สัตว์มันก็ไม่ทำร้ายอะไร เพราะกระแสของความเมตตา มันร่มเย็นเช่นนี้ ความเมตตาเป็นเครื่องทำลายความมุ่งร้ายหรือความพยาบาทได้การเจริญเมตตาจึงเป็นเหตุแห่งความสุขที่เห็นได้ชัดเจน เป็นเหตุที่ควรสร้างให้มีขึ้นเพื่อทำความทุกข์ให้ลดน้อยลง ถึงหมดสิ้นไปได้เลย การพยายามมองคนในแง่ดีในแง่ที่น่าเห็นอกเห็นใจ พยายามหาเหตุผลมาลบล้างความผิดพลาดบกพร่องของคนทั้งหลาย และการพยายามคิดว่า คนทุกคนนั้นเหมือนกันเสมอเป็นเพียงแค่ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศ มารวมตัวกันทั้งสิ้น ไม่ควรจะถือเป็นเราเป็นเขา และเมื่อไม่ถือเป็นเราเป็นเขาแล้ว ก็ย่อมไม่มีการมุ่งร้ายต่อกันเป็นธรรมดา ความปรารถนาดีต่อกันย่อมมีได้ง่าย และนั่นแหละ เป็นทางนำมาซึ่งความลดน้อยของความทุกข์นั่นเอง การพยายามคิดให้เห็นความน่าสงสารน่าเห็นใจของทุกชีวิต ที่ต้องประสบพบผ่านทุกวันเวลา คือการอบรมเมตตา ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไรก็ตาม เรารู้ไม่รู้อย่างไรก็ตาม เมื่อใครผู้นั้นผ่านเข้ามาในสายตาของเรา ให้ปรุงแต่งคิดเอาเองว่าเขาอาจจะกำลังมีความทุกข์แสนสาหัสก็ได้ หรือพ่อแม่ลูกหลานอาจจะกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยหนัก เขานั้นอาจจะกำลังขาดแคลนทุนทรัพย์ จนไม่มีจะซื้อข้าวปลาอาหาร เขาอาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นอย่างนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสารน่าเห็นใจยิ่งนักทั้งนั้น คิดเอาเองให้จริงจังจนสงสารอยากจะช่วยเหลือเขา จนเกิดความสลดสังเวชเห็นความเกิดเป็นความทุกข์ จงพยายามคิดเอาเองเช่นนี้ทุกวันทุกเวลา แล้วความเมตตาจะซาบซึ้งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจยิ่งขึ้นเป็นไปตามลำดับ เรื่องของความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น รวมถึงสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ เช่นประสบกับอุบัติเหตุให้ต้องสูญเสียอวัยวะถูกโกงถูกหักหลังถูกหลอกลวง เจ็บป่วยเป็นโรคร้าย ลูกหลานเกเรไม่เชื่อฟังสร้างแต่ความเดือดร้อน และอื่นๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลกรรมที่มนุษย์เราได้เคยสร้างไว้กับคนอื่น และได้ถูกเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นมาตามทวงหนี้เก่าคืน บางคนอาจมีข้อโต้แย้งที่ว่า ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนกับใครไว้เลย ทำแต่ความดีมาโดยตลอด จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้อย่างไร ในข้อนี้ก็ต้องไม่ลืมว่าชีวิตของมนุษย์เราทุกคนนั้น ไม่ได้มีแค่ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น ชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่เกิดมาในชาตินี้ ได้เคยผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นับจำนวนมากกว่าเม็ดทรายในทะเล และในแต่ละชาติก็ได้สร้างกรรมต่างๆไว้มากมายเช่นเดียวกัน อันกรรมที่ไม่ดีที่เราได้เคยกระทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายกับสัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็แล้วแต่ มันก็จะตามมาตามไปทุกหนทุกแห่งอย่างไม่ลดละ และไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อกำลังบุญของคนผู้นั้นที่เคยกระทำเอาไว้ อ่อนล้ากำลังลง และสบโอกาสมันก็จะเข้ามางับงานทันที อันกรรมชั่วกรรมไม่ดี ที่คนคนนั้นได้กระทำเอาไว้ติดตามเรามาจนถึงชาติปัจจุบันนี้แล้ว แต่เพราะการระลึกกรรมในชาติก่อนๆนั้นไม่ได้ จึงได้คร่ำครวญโวยวายว่ากรรมนี้ไม่ยุติธรรม ดังพุทธภาษิตที่ว่า ตราบใดที่กรรมชั่วยังไม่ให้ผล คนชั่วก็เห็นกรรมชั่วว่าดี แต่เมื่อกรรมชั่วให้ผล เขาย่อมคร่ำครวญร่ำไห้ กรรมที่เคยก่อเอาไว้ไม่มีใครหนีได้ผล แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ก็ยังต้องมีพระประชวรด้วยโรคปักขันธิกาพาธด้วยผลกรรมที่อดีตชาติเคยเกิดเป็นหมอแล้วใส่ยาถ่ายให้คนไข้ ที่ไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลจนเสียชีวิต ความอาฆาตแค้นระหว่างเรากับเจ้ากรรมนายเวรนั้น เป็นห่วงโซ่เวรกรรมที่ผูกมัดจองจำไว้ในคุกแห่งความทุกข์ทรมานยิ่ง การสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อขออโหสิกรรมเป็นวิธีเดียวที่จะนำตัวของเราให้พ้นจากห่วงโซ่เวรกรรมนั้นได้ จึงขอให้ทุกท่านสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่บทนี้ทุกๆวัน สวดให้มากไว้เพื่อลดกรรมร้ายขยายกรรมดี ชีวิตจะได้ดีมีสุขตลอดไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ